กราบสวัสดีนะครับ มิตรรักแล้วก็แฟนเพจ FC อ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้นำเอาพระอันทรงคุณค่านะครับ และใครๆหลายๆคนนะครับ อยากจะได้ มาครอบครอง กันทุกท่านนะครับ คือสมเด็จ วัดเกศไชโยนะครับผม พิมพ์ แขนติ่ง หรือ ที่นักเล่นพระรุ่นเก่านะครับ เรียกว่านักเลงโตนะครับ องค์นี้เลย ก็จัดได้ว่าเป็นองค์ที่สวยหนึ่งองค์เลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ พอสังเขปนะครับ เรื่องพิมพ์ทรงนะครับ รวมถึงเนื้อหามวลสารนะครับ กว่าจะมาเป็นแต่ละองค์แต่ละองค์นั้นนะครับ ไม่ง่ายเลย พระนะครับ หลวงปู่โตนะครับ ได้สร้างนะครับ และฝากกุไว้นะครับ ที่วัดเกศไชโยนะครับ เป็นวัด จังหวัดบ้านเกิดของท่านนะครับ หรือเรียกว่าจังหวัดแม่นั่นเองนะครับ โบราณเขาบอกเกิดเกศไชโย โตวัดอิน สิ้นวัดระฆัง หมายถึงว่าท่าน หัดนั่งที่วัดเกศไชโยนะครับ ก็คือ จังหวัดอ่างทอง แล้วก็ มายืนนะครับ ที่วัดอินก็คือวัดอินบางขุนพรหมนะครับ ที่ท่านสร้างหลวงพ่อโตองค์ยืนไว้นะครับ และท่านก็มานั่งที่วัดระฆัง มาเดินที่วัดระฆัง มาเป็นขัวอาจารย์ที่วัดระฆังนะครับ ก็ถือได้ว่า ทั้ง3วัดนี้นะครับ เป็นความผูกพันของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมก็หวังว่าที่ผมได้นำเอาเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆหลายๆท่านคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ มารับการเรียนรู้จากผมนะครับ ดูพระง่ายๆสไตล์อ้วนลอยฟ้านะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ เรา ต้องดูควบคู่กับ เนื้อหามวลสาร คืออันดับแรกคือต้องดูที่พิมพ์ทรงเป็นหลัก พิมพ์ทรงสำคัญที่สุดนะครับ นี่นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยซุ้มเนี่ยจะเหมือนกับมัดหวาย จะเป็นเส้นที่หนาๆนะครับ จะแตกต่างกับพิมพ์อื่น เนี่ยขอบกระจกด้านบนเนี่ยจะหนานะครับ หนาฝั่งนี้แล้วก็ไล่มาเรียวเล็กนะครับ ฝั่งนี้นะครับเนี่ย ฝั่งด้านนี้จะหนา ฝั่งซ้ายมือเราขวามือพระเนี่ยจะหนานะครับ พระกันหรือพระใบหูเนี่ยจะมีความคมชัด หน้าเนี่ยนะครับ จะเป็นผลมะตูมเลยเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เป็นแบบ เป็นเม็ดเหมือนกับมีเอาหน้าไปปั้นใส่ไว้แต่จริงๆไม่ได้ปั้น เพราะว่าเป็นการขุดบล็อกของหินมีดโกนนะครับ ในยุคนั้น เป็นการ แกะบล็อกแบบโบราณวิจิตรนะครับ ซ่อน ความ อ่อนโยนนะครับ ในรูปแบบแต่ละองค์นั้นๆของพระเครื่องนะครับ ผมว่าพระเนื้อผงเนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้าเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เหมือนกับเอาหน้าแปะไว้ หูพระกันคมชัด องค์นี้นะครับ แล้วก็พิมพ์นี้นะครับ ส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่ พระเกศเนี่ย จะเอียงมาทางขวามือเราหรือว่าซ้ายมือพระนั่นเอง พระเกศเอียงมานะครับ ไล่มานะครับ ไล่มาที่ความโค้งงอของแขนหักศอก แขนหักศอก ถ้าเรามองสังเกตดีๆเนี่ย เหมือนกับว่าวจุฬากำลังเล่นลม นะครับ เพราะว่าว่าวจุฬาเนี่ยตรงปลายแขนเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีแหลมๆแบบคล้ายๆติ่งนะครับ แบบมีแขนแบบติ่งๆ ความนี่เกิดจากความคมชัดที่แกะหินมีดโกนนั่นเองนะครับ เนี่ยมีติ่งที่แขนเห็นไหมครับ ถ้าสวยๆคมๆจะติดติ่งที่แขนเนี่ยสองข้างเลยตรงเนี้ย จะเห็นชัดมากเลยตรงนี้ครับ ตรงนี้ชัดมาก ตรงนี้ก็จะชัดมากเห็นไหมครับ เข่าเป็นตุ่มเลยนะครับ เป็นตุ่ม เป็นตุ่ม เป็นเม็ดๆขึ้นมาเลย ซึ่งของทำเลียนแบบนะ ถอดได้แต่ว่าตื้น นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ใต้ เส้นด้านนี้จะมีเส้นแตกนะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ ตรงปลายฐานตรงนี้จะมีเส้นแตกลงมานะครับ ติดกับเนื้อพระเลย นะครับ วัดเกตนักเลงโตหรือแขนติ่งเนี่ยจะมีด้วยกัน2พิมพ์ คือเป็นพระพิมพ์เดียวกัน แต่ว่าผมว่าเข้าใจว่ากดไปกดมาแล้วก็เกิดแม่พิมพ์ซุดนะครับ เนี่ยทำให้ตรงนี้มีเป็นเนื้อติดกัน ฐานชั้นที่2กับ3เนี่ยติดกัน ซึ่งเกิดจากการกดไปเรื่อยๆของแม่พิมพ์ แล้วก็ คงทำจำนวนมากพอควรนะครับ ก็เลยทำไปด้วย แล้วก็การแปลงปัดนะครับบล็อกหินมีดโกนไปด้วย ก็ทำให้บล็อกเนี่ยเกิดมีการทรุดตัวเล็กน้อยนะครับ ก็ทำให้ตรงนี้แตกเป็นความเข้าใจของผมนะครับ เนื้อผง นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใต้หน้าอกตรงนี้นะครับ เนี่ยวิ่งลงมานะครับ จะพาดลงมาชนที่ มือพอดี หรือว่าชนที่ระหว่างเนี่ยร่องมือพอดีนะครับ จะไม่ทะลุไปเหมือนพิมพ์อื่นนะครับ จะชนมาที่มืออย่างเงี้ยสมาธิอย่างเงี้ยจะชนมาที่มือสมาธิพอดี ซ้ายมือพระขวามือเรา ขวามือเนี่ยขวามือเรานะครับ ซ้ายมือของพระเนี่ย เส้นแขนจะติดคมชัดกว่า เส้นกว่าแขนฝั่ง ซ้ายของมือเราของพระก็คือขวามือของพระนะครับ ขวามือของพระเนี่ย เส้นจะติดบางกว่า ส่วนซ้ายมือพระเนี่ยจะติดคมชัดมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดนะครับ แต่องค์เนี้ยเป็นเนื้อหนึ่งเลยนะครับหนึกนุ่มดูง่าย ฝ่ายจะเป็นแต่ละองค์ที่ผมบอกว่ายากขนาดไหนเนี่ยคือยังไงรู้ไหมครับ การลบผงตบผงของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย ประกอบกันด้วยผง5ประการ เกิดจากการทำซ้ำไปซ้ำมานะครับ หลายๆครั้งนะครับทำซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งคือ ถือว่าเป็นคุณวิเศษทุกผงนะครับ ฝ่าจะเป็นแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยมันยากมาก มันยากยิ่ง ผ่านการกรรมวิธีทำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาหลายหลายครั้ง พอจะจบตบเลขยันลงมา ฝ่าจะเป็นผงแท่งหนึ่งทำมากดพระได้นะครับ ยากมากนะครับ ผมบอกเลยว่ากรรมวิธีพระเนื้อผงถึงบอกถึงสำคัญ ไม่แปลกใจเลยครับที่พระมีมูลค่าราคาที่แพง แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ย สนใจ ใฝ่เรียนรู้ แล้วก็อยากจะศึกษา เพราะว่าพระเนี่ยมีราคาแพง คำว่าแพงของผมนั้นไม่ได้หมายความว่า แพงแค่มูลค่า ราคา แต่คำว่าแพงของผมนั้นคือมันแพงสำหรับคุณค่าทางจิตใจ ที่ใครหลายๆคนก็รักและหลงไหลในอำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนั่นเองครับ นะครับ เส้นซุ้มนะครับ ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ที่พาดไปเนี่ยจะขยับแทบทุกองค์ ตรงมือเนี่ยนะครับ ด้านมือใต้รักแร้เนี่ยตรงเนี้ยจะขยับ เพราะว่า หินมีดโกนคมมาก การขยับนั้นนะครับ เข้าใจว่าเกิดจากตอนที่ถอนพิมพ์ของพระ ทำให้พระเนี่ยขยับนะครับ เราต้องดูนะครับว่า พลิกไปเราต้องดูว่า เส้น นะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ดูรายละเอียดความคมชัดของฐานแม่พิมพ์นะครับ ว่าความคมชัดไหมนะครับ ดูนะครับ เขาจะพิ้วไม่แข็งกระด้างนะครับ แทบทุกเส้นเลยนะครับ เส้นฐานนะครับ เส้นพระกันนี่ก็คมนะครับ มาผ่ามาทางด้านข้างบ้างนะครับ ด้านข้างนะ จะเป็นการตัดแบบแล้วคล้ายๆ แบบมีรอยกระดาษทรายหรือว่ารอยแปรงปัดนะครับ จะมีแทบทุกองค์นะครับ รวมถึงนะครับ พวกพิมพ์7ชั้นนิยม 6 ตัน 6 ชั้น 6 ล่อง อกตลอดหรืออกตลอดนะครับ ก็จะมีการตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็คล้ายๆแต่ง ผมเข้าใจว่านะครับ เป็นการปาดเอาเก็บงานหรือปาดเอาขี้กุออกในยุคนั้นนะครับ เพราะสมัยก่อนตอนที่ได้ขึ้นมาเนี่ยพระไม่ได้มีราคาแพงมากนะครับ ก็ปาดเอาขี้กุออกทำความสะอาด บางองค์ที่ไม่ทำความสะอาดที่สวยๆเนี่ยพระขี้กุเต็มเลยก็มีนะครับ เป็นแบบไข่แมงดาเลยก็มีนะครับ เห็นไหมครับ และตรงนี้นะครับเนี่ยจะเป็นร่องลึกเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นร่องลึกเหมือนเหวลงไปเลย เนื่องจากว่าขอบตรงเนี้ยเขาจะหนานะครับ แล้วตรงนี้จะบางลงไปนะครับ ตรงนี้จะมีร่องลึกลงไปเลย ถ้าพระสวยๆคมๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นร่องลึกลงไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นร่องลึกลงไปนะครับ ความละเอียดนะครับ ผสมผสานกับความงดงามของท่านนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ด้านบนเราเห็นไหม การตัดและก็การแต่งการปาดเนี่ย อันนี้คือธรรมชาตินะครับ วัดเกตเนี่ยมีมนต์เสน่ห์ตรงไหนเลยไหมครับ คือสีของเนื้อ พระถ้าใช้เนี่ยจะมีร่องรอยเนี่ยของสีแดงๆเนี่ยสีแดงๆเหลืองๆเนี่ย คือร่องรอยความตัดของเนื้อเนี่ยจะลอยขึ้นมา ล้างยังไงก็ไม่ออกด้วย แปลก มีมนต์เสน่ห์ตรงนี้นะครับ บางคนบอกแค่พลิกหลังมาเนี่ยก็รู้แล้วว่าเก๊แท้นะครับ อันนี้คือเป็นเนื้อหนึ่งเลย แล้วก็แท้ดูง่าย ดูแล้วก็เข้าใจง่ายเนี่ย เป็นการยุบตัวหดตัวเห็นไหมครับ เนี่ยยุบตัวหดตัวของพระที่ใช้ถูกใช้มา ส่วนองค์ที่ไม่ใช้เนี่ยก็มีร่องรอยการยุบตัวของผิวพระบ้างเป็นบางส่วนนะครับ องค์นี้เนี่ยก็จัดว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เข้าใจง่ายพิจารณาง่ายมากๆ เห็นไหมครับด้านล่างดูด้านล่างนี่ เราต้องเล่นพระเราต้องดูซ้ายขวาหน้าหลังด้านข้างดูให้ละเอียดเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยพอเราดูแล้วเข้าใจแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะบรรยายได้ และคนอื่นก็คงเข้าใจตามเรากับเราด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ จะมีขอบกระจกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเส้นคล้ายๆตีเส้นสเกล ตรงนี้จะเป็นร่องลึกเลยเนี่ย ลึกมากนะครับ เนี่ยลึกมากนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่พิจารณาง่าย จุดชี้เก๊แท้ของผมนะครับ ที่ของทำเลียนแบบนะครับ ไม่สามารถทำได้คืออะไรรู้ไหมครับ แขนขยับหนึ่งนะ เข่าเนี่ยที่ขึ้นมาเป็นเปาะๆเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเอียงขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับ เนี่ยเอียงขึ้นมาเป็นเปาะๆเนี่ย เห็นไหมครับเอียงขึ้นมาเป็นเปาะๆเนี่ย เอียงขึ้นมาเป็นเปาะๆเหมือนกับนำเนื้อเนี่ยไปแปะไว้ข้างบนเนื้ออีกทีหนึ่งเลยนะครับทำให้เข่าเนี่ยเป็นตุ่มๆเป็นเปาะๆเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยและแขนข้างนี้จะผิวจะติดคมชัดส่วนองค์นี้ถือว่าสวยบางองค์เนี่ยติดตรงนี้จะจางเลยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ องค์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นพระที่ ดูง่ายพิจารณาง่ายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับใฝ่เรียนรู้ พระเครื่องมันตางมันทันนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ก็ ถือได้ว่านะครับ พระวัดเกตเนี่ย เป็นพระที่มีมนต์เสน่ห์ แถมราคาณปัจจุบันนี้ยังพอจับต้องได้ มีทั้งนอกพิมพ์ทั้งในพิมพ์ นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้ พระ กันเยอะๆ ที่ผมบอกว่าทำไม ถึงอยากให้เรียนรู้พระเครื่องกันเยอะๆเพราะอะไรรู้ไหม คนเป็นเยอะๆคนก็กล้าที่จะซื้อพระ คนก็กล้าที่จะจ่ายตังค์คุณก็เป็นผมก็เป็นทุกคนเป็นหมดใครๆก็เป็น ทุกคนก็กล้าเล่นทุกคนก็กล้าจ่ายตังค์ ทุกคนก็อยากจะได้พุทธคุณเหมือนกัน นะครับ ฝาก ไว้ในความทรงจำนะครับสักนิดหนึ่งนะครับ หลวงปู่โต ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ นะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ และก็เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาล สำหรับผม คือหนึ่งในดวงใจ และก็หลายๆคนก็คงคิดแบบผมเช่นกันครับผม ก็ขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับที่ผมเคารพรักนะครับ ให้ทุกท่านนะครับไปทางไหนก็ขอให้เจอแต่คนดีนะครับมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตานะครับ ปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ ทุกๆประการเทอญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาครับ หลวงปู่โตคุ้มครองทุกท่านครับผม